สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Justice Mobile เหมือนเดิม พอดีมันมีดันใหม่เปิดเนาะเป็นดันลิง เป็นดันจตุรเทพปะ4ตัวหรือ5ตัววะ เป็นจตุรเทพแต่ดันมีอยู่5คน <coughs> เดี๋ยวเราจะไปลงแบบ ง่ายก่อนกับบอทนะ เหมือน mechanic มันจะไม่ยากนะครับ มัน drop อะไรบ้าง อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่เป็นของใหม่ ของใหม่ นี่เป็นท่าเหรอ เฮ้ยเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะกับบอท <coughs> บอทหมดใช่ไหมโอเค มาดู mechanic กัน เหมือนจะไม่ยาก นี่เจอเลย ลิงบาบูน ไม่รู้ชื่อมันอะไรฮะ <coughs> แต่ว่าผมควรแท้งหรือเป็น damage ดีกว่า อ่ะ ให้บอทแท้งแล้วกัน โอเค อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน ตอนแรกก็ตีไปก่อน หลบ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 ตีตีหลบหลบตีตีไป แบบง่ายมันเหมือนจะโอเคอยู่นะ เลื่อนบอสก็ไหลลุบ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 นี่ เดี๋ยวมันจะมี barrier ใช่ป่ะ หรือยัง มายังเนี่ยมันจะมีไม้ไผ่ตรงนี้ มีไม้ไผ่ให้เก็บ แต่ว่า เอาไว้ใช้ตอน barrier บอสมันออก เพื่อทำลายเกาะมัน ทำลาย barrier มัน มายัง อุ้ยหลบก่อน เดี๋ยวก่อน กี่เปอร์เซ็นต์นะ 60หรอ mechanic มันจะมา โอ้ยเจ็บ เนี่ยลงกับบอทมันจะง่ายหน่อยครับ เพราะว่ามันไม่ได้ buff เต็มเหมือนลงกับคนหมด <coughs> โอ้แล้ว เขาไม่มีตี barrier เลย เดี๋ยวนะ รอฮึบโดดหลบตอนนี้ โอเค สวย บอสมา 1 2 ฮึบหลบ ฮึบ โอเค นี่บอสมันมึนละ ลงได้ ลงไปตีบอสต่อ <coughs> เมื่อกี้คือโดดหลบเสาเนาะ พอวงแดงมันมาถึงเราก็กดโดดหลบ กดโดดหลบไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าแบบง่ายคงไม่มีอะไรยาก ชื่อก็ตามมันแหละ แบบง่าย อะไร mechanic อะไรขึ้นวะเนี่ย <coughs> แล้วผมมายืนอยู่บนหัวบอสได้ยังไงวะ อันนี้คือตีไวเกินจน barrier ไม่ขึ้นเหรอ แปลกๆ เฮ้ย แล้วลิงขึ้นมาบนหินทำไม
这种头不正的都想。
แล้วดูดิเหมือน bug เลย แล้วผมตีโดนมันเปล่าไม่รู้ <laughs> เหมือนตีไม่โดนอู้ผมอู้บอทเฮ้ยหลบหลบหลบ ขึ้นเสาก่อนขึ้นเสาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปเสานู้น โอเค รอเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน เนี่ยถ้าหลบไม่ทันโดน damage อยู่นะ ฮึบ เด็กมันมึนแล้ว ซัดมันต่อ เราขึ้นไปทำไมลงมาพี่ลิง สรุปก็คือไม่ได้โอ้โหโอ้ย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 แป๊บนึงติด bug เสาอ่ะโอ้โหแล้วดูพี่ลิงเขาตีข้างบนดิ เราตีโดนไหมเฮ้ย damage ขึ้นอยู่นะ เราโกงพี่ลิงไง สรุปก็คือไอ้ไม้ไผ่นั่นอะไกลๆเห็นพี่เมาส์ผมวงเห็นไหมไม่ได้ใช้เลย จริงๆมันเอาไว้ปาใส่ตอนลิงมันเปิด barrier อ้าวผ่านเฉย งง โอ้
อย่างพวกนายน่ะ เทียบฉันไม่ติดหรอก
เฮ้ยเขามีภาคไทยด้วยว่ะเกมนี้เขาเจ๋ง แค่นี้เลยเหรอบอสเนี่ย
少侠，你放心吧，
แล้วทำไมผมไม่ได้ของอะไรเลย
这些小萝卜交给我就行了。
ได้ปลอกแขนมาแต่มันกากกว่าที่ผม drop เป็นกล่องบอสเนาะ <coughs> โอเคบอสลิงจบละแค่เนี้ย ต้องทำใหม่ไหมเนี่ยมันจะมี barrier ขาวๆขึ้นนะถ้าเกิดใครลงแล้วเจอมันจะมีไม้ไผ่ให้เก็บเดี๋ยวบอกอีกทีนึง ไม่ใช่ดิไม่บอกทีเดี๋ยวลองย้อนดูอีกทีนึง มันจะมีให้เก็บไม้ไผ่แล้ววิ่งไปตีใส่บอสให้ barrier มันแตก โอเคแต่ตอนนี้ผมมัน damage มันเกินมั้งไม่ขึ้น barrier หรือ bug ก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนบอสกันไปตัวต่อไป